สวัสดีครับนักเรียนที่สอบเข้าหมอทุกคนนะครับ เราจะมาเติมเต็มและมีดูเทคนิคต่างๆที่จะทำข้อสอบเข้าหมอกันให้ได้อย่างเต็มที่นะครับเรามาเริ่มดูกันครับว่า ฉบับนี้มีอะไรบ้าง อนุภาคในข้อใดที่มีการจ่ายอิเล็กตรอนในสภาวะพื้นเหมือนกัน อ่าเหมือนกับอ่า หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก แล้วก็ สาม ดี สิบ เอาละครับ เขาให้มาห้าตัวเลือก เพราะนั้นให้เลขอะตอมมา มีภาวะที่มีประจุและไม่มีประจุนะครับ เพราะนั้นเรามาดูในการจัดของตัวแรก ในการจัดของตัวแรกนี่ ปรากฏว่า ไม่ตรงนะครับมี สาม ดี แต่อันนี้มี สี่ เอส และ สี่ พี ด้วยเพราะนั้นมันจะไม่เหมือนกับที่เขากำหนดแน่นอน อันที่สอง เราจะเห็นว่ามี สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ สาม ดี สิบ จริงแต่ มันมามีอะไรครับ สี่ เอส สอง อยู่เพราะนั้นก็ยังไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้ การจ่ายอิเล็กตรอนของตัวนี้ก็ปรากฏว่าขาด สาม ดี สิบ เพราะสิ้นสุดอยู่ที่ สาม พี หก เท่านั้น อันนี้ก็เป็นไงครับ สี่ เอส สอง สาม ดี แปด ก็ไม่เหมือนนะครับ ส่วน สังกะสีสองบวกนี้เราจัดแล้วจะได้เหมือนพอดีเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็เลยเป็นข้อที่ห้านั่นเองเพราะฉะนั้นการจ่ายอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยเนี่ยในลักษณะของหมอนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะไม่ออกออกแน่นอนครับ แต่จะออกเป็นเป็นในลักษณะแบบใดในรูปแบบใดเราสารมาสามฉบับแล้วให้รูปแบบของการพิจารณาในเรื่องระดับพลังงานย่อยนะครับ เอาละครับเรามาดูในข้อต่อไปข้อนี้ เรามาดูว่าหลอดรังสีแคโทดดัดแปลงที่มีการเจาะขั้วแคโทดแล้ววางไว้ ฉากเรืองแสงไว้นะครับห่างจากขั้วแคโทด สิบเซนติเมตรภายในหลอดบรรจุแก๊สสามชนิดเอาสามชนิดไม่ใช่ชนิดเดียวนะครับมีไฮโดรเจนมีออกซิเจนมีไนโตรเจนด้วยความดันต่ำๆนะเมื่อเปิดสวิตช์จุดเรืองแสง จะเป็นอย่างไรถ้ามีการวางสนามแม่เหล็กไว้ในแนวดิ่งนะฮะโดยขั้วบวกไว้บน ขั้วลบไว้ล่างนั่นเองนะครับ นะอันนี้เพราะนั้น เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาว่า อนุภาคที่วิ่งจากขั้วนะฮะ นะแอโนดมารังสีแอโนดนะครับอันนี้เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นรังสีแอโนดนั่นเองตอนนี้เรามาลองมาดูหลอดนะครับ เรามาลองมาดูหลอดนะครับ หลอดรังสีแคโทดดัดแปลงอันนี้เป็นขั้วแอโนดอันนี้เป็นขั้วแคโทดแล้วเจาะ ถ้าไม่มีสนามเลยจุดเรืองแสงจะเกิดที่จุด กึ่งกลางคือตรงกับไอ้ที่ เราเจาะนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรามาวางสนามนะโดยสนามไฟฟ้าขั้วบวกไว้บนสนามไฟฟ้าขั้วลบไว้อะไรครับล่าง จุดเรืองแสงจะเกิดเป็นไปตามนี้ ออกซิเจนจะอยู่บนสุด ไนโตรเจนจะต่ำลงมาและไฮโดรเจนจะเบี่ยงเบนไปมากที่สุดเพราะเนื่องจากมีมวลอะ มีมวลอะตอมน้อยสุดเพราะนั้นการรับแรงหรือการกระทำจากสนามนี้มากแล้วก็เบนเข้าหาสนามขั้วอะไรครับลบด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องบอกว่า เบนน้อยสุดก็คือออกซิเจนไนโตรเจนและไฮโดรเจนเบนมากที่สุดนั่นเองเรามาดูกันว่า เขาจะ ให้คำตอบอะไรเรามาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในการพิจารณาตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะรังสีแคโทดนี้จุดเรืองแสงจะ ไม่ใช่จุดเดียวไม่เหมือนกับรังสีแคโทดที่มีจุดเรืองแสงแม้นว่าจะเปลี่ยนแก๊ส แต่อันนี้คือประยุกต์ก็คือเอาใส่ทั้งสามแก๊สเลยแล้วมันจะมีจุดเรืองแสงเหมือนกันไหม อ่ะก็เพราะว่าไม่เหมือนกันนั่นเองเรามาดูนะครับว่า ในอันดับแรกนะฮะอันนี้เราก็มีธงตั้งไว้แล้วว่า ออกซิเจนอ่าเบนน้อยไนโตรเจนเบนเพิ่มมา ไฮโดรเจนเบนมากสุดเขาบอกข้อหนึ่งห่างจากจุดกึ่งกลาง ของ อ่าจากน้อยไปมากไฮโดรเจนไม่ใช่เลยไฮโดรเจนนี่ห่างจากจุดกึ่งกลางมากที่สุดเพราะนั้นข้อหนึ่งไม่ใช่ห่างจากจุดกึ่งกลางจากน้อยไปมากคือออกซิเจนไนโตรเจนไฮโดรเจนอ่ะตรงกับที่เราพิจารณา ห่างจากจุดกึ่งกลางจากน้อยไปมากเริ่มต้นด้วยไนโตรเจนผิดต้องเป็นออกอะไรครับออกซิเจนจะห่างน้อยสุดนะครับ แล้วก็ห่างจากจุดกึ่งกลางจากน้อยไปมากคือไฮโดรเจน ไนโตรเจนและออกซิเจนผิดเลยนี่ตรงกันข้าม เกิดจุดเรืองแสงที่จุดกึ่งกลางเพียงจุดเดียวถ้าเกิดจุดกึ่งกลางเพียงจุดเดียวจะต้องไม่วางสนามไฟฟ้าไว้นะครับต้องไม่วางสนามไฟฟ้าเกิดจุดเดียวแต่ถ้าวางสนามไฟฟ้าปั๊บและมีแก๊สมากกว่าหนึ่งชนิดปั๊บจุดเรืองแสงจะเบนไปทันทีนะครับ เอาละ คำตอบก็เลยต้องเป็นข้อที่สองนะครับอ่านักเรียนก็ดูจากชีทที่โหลดไปแล้วก็นั่นดูตามไปด้วยนะครับว่าเราคิดอย่างไรนะฮะนั้นจะเห็นได้ว่าหลอดรังสีแคโทดนี่ประยุกต์แล้ว นะครับ ต่อไปในข้อที่สามครับเขาบอกไฮโดรเจนอะตอมมีการเปลี่ยนแปลงของอิเล็กตรอนในข้อใดที่ปลดปล่อย สเปกตรัมออกมามีพลังงานมากที่สุดกำหนดให้ N คือระดับพลังงานของอิเล็กตรอน เรามาดูว่าแนวความคิดเกี่ยวเรื่องการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ยเกิดจากการเปลี่ยนจากระดับสูงไปต่ำ นะถ้ามันเท่ากัน นะเปลี่ยนสูงไปต่ำเท่ากันคือจะเปลี่ยนสองระดับเปลี่ยนสามระดับเหมือนกัน และจะมีค่ามากที่สุดเมื่อระดับพลังงานช่วงที่ต่ำที่สุดคือช่วงที่ใกล้กับนิวเคลียสจะเป็นช่วงที่มีการปลดปล่อยพลังงานออกมามากสุดเพราะอะไรเพราะระดับพลังงานยิ่งสูงระยะห่างระหว่างระดับยิ่งลดลงแต่ห่างจากนิวเคลียสเพิ่มขึ้นแต่ห่างระหว่างระดับกันเองเนี่ยลดลงก็เลยทำให้พลังงานที่ปลดปล่อยออกมาลดลงไปด้วยอ่ะเรามี คำตอบอะไรบ้างอ่าสามไปหนึ่ง ห้าไปสามก็สองระดับเหมือนกันเจ็ดไปห้าก็สองระดับเหมือนกัน อ่าสิบสองไปอ่าสิบก็เหมือนกัน อ่าสิบสามเอ่อยี่สิบสองไปยี่ยี่สิบก็เป็นการเปลี่ยนในช่วงสองระดับเหมือนกันเพราะฉะนั้น ตัวที่จะเป็นคำตอบว่ามีพลังงานมากสุดก็เลยต้องเป็นข้อที่หนึ่งเพราะเป็นช่วงที่ต่ำเปลี่ยนในช่วงที่ต่ำสุดนั่นเองเพราะอันนี้ก็เป็นไปได้ นะครับเพราะเป็นแนวคิดนะครับ การใช้ไม่ต้องคำนวณมากใช้แต่แนวความคิดออกมาเอาละครับเราไปดูในข้อต่อไปจะมีอะไรเข้มข้นบ้าง อันนี้เป็นการจัดอิเล็กตรอนใน ออร์บิทัล ที่สภาวะพื้นของ เอช เอฟ ในข้อใดถูกต้อง นะฮะเรามาดู ข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม ข้อสี่ข้อห้าข้อห้าเนี่ยครูเห็นปั๊บครูตัดทิ้ง ทำไมครูตัดทิ้งเพราะในออร์บิทัลทุกออร์บิทัลถ้ามีสองอิเล็กตรอนแล้วอิเล็กตรอนจะต้องเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามอันนี้เคลื่อนที่ไปในทางเดียวกันหมดแสดงว่าเป็นการจัดอิเล็กตรอนที่ผิด ตอนนี้ ไอ้เจ้า เอช เอฟ เนี่ยมันรวมตัวกันเป็นสารประกอบเราก็ต้องมาดูแนวคิดก่อนว่า เอช เอฟ เนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนรวมกันทั้งหมดสิบอิเล็กตรอน นะเดิม ไฮโดรเจนเป็น หนึ่ง เอส หนึ่ง ฟลูออรีน หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี ห้า นะครับ อันนี้เพราะฟลูออรีนมีเลขอะตอมเก้า แต่เมื่อมันรวมกันมาแล้ว มันจะกลายเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก เพราะมันใช้ร่วมกับอะไรครับ อิเล็กตรอนจาก ไฮโดรเจนนั่นเอง มาเติมเต็มให้เจ้าฟลูออรีนมีการจัดในตอนนี้ถือว่าการจัดตรงนี้เป็นของ เอช เอฟ ซึ่งก็ต้องครบทุกออร์บิทัลนะครับ เพราะนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อที่อะไรครับ สี่ เพราะนั้นรูปแบบ ของการจัด นะฮะอันนี้เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มไปอยู่ในรูปของสารประกอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่เคยออกเลย นะครับ ในตลอดมานะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอาดูไว้หน่อย นะฮะ เอาเรามาดูในข้อต่อไปข้อที่ห้าเขาบอกว่าพิจารณาโมเลกุลของสารต่อไปนี้ มีซัลเฟอร์ไดคลอไรด์ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ซัลฟูริลไดคลอไรด์ข้อใดเป็นรูปร่างโมเลกุลของสารเหล่านี้ ตามลำดับอ่ะ เส้นตรงสามเหลี่ยมแบนราบนะฮะอ่ะเรามาดูเขาให้มาอ่ะเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่า สิ่งที่เขาให้มานั้นเป็นไง ถ้าอะตอมบริวารสองเนี่ย เราก็จะพบว่ามันเป็นมุมอะไรครับ มุมงอนั่นเองนะครับ อันนี้ ตาย <coughs> นะเป็นมุมงอนั่นเอง เอส แอล สอง เพราะอะไรครับ เพราะเจ้า คลอรีนไปใช้ร่วมกับซัลเฟอร์สองอะตอมทำให้ซัลเฟอร์มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวเหลือสองคู่ เพราะฉะนั้นอะตอมบริวารสองมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเป็นมุมงอ เอส โอ สาม เป็นสามเหลี่ยมแบนราบ เพราะอะตอมบริวารสาม จะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบเมื่อไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยว เพราะนั้น ซัลเฟอร์นะมีวาเลนซ์เป็นหกออกซิเจนไปแชร์สามคู่หมดเลย ก็เลยทำให้เป็นสามเหลี่ยมแบนราบ เพราะไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว เอาละครับซัลฟูริลไดคลอไรด์เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม เพราะอะตอมบริวารสามและมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวหนึ่งคู่นั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราได้คำตอบแล้วว่า ซัลเฟอร์ไดคลอไรด์มุมงอ ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ สามเหลี่ยมแบนราบ ซัลฟูริลไดคลอไรด์นะครับ เอาละครับคำตอบเลยต้องเป็นข้อสามนั่นเองนะครับ อันนี้ เอาละครับ เราก็มาดูในข้อต่อไป ข้อนี้ก็เป็นข้อที่เรา ต้องคำนวณแล้วครับ นะ ค่าพลังงานพันธะเหล่านี้มีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อโมล ก็กำหนดมา C กับ H C กับ O แบบพันธะเดียว C กับ ออกซิเจนเป็นพันธะคู่ ออกซิเจนจับกับออกซิเจนในพันธะคู่ ออกซิเจนจับกับไฮโดรเจนด้วยพันธะเดี่ยว ค่าเหล่านี้การหาความร้อนการสันดาปของเมทานอลนะฮะ delta H ของการสันดาปของเมทานอลมีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ นะฮะเขากำหนดค่ามาให้เรา เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องมาทำการคำนวณหาแล้วครับ อันดับแรก เป็นไงครับ เราก็ ลองไปดูวิธีคำนวณ หนึ่งเราจะต้องเขียนสมการ อันนี้เขาเอาต่อโมลเราก็เลยบังคับเจ้าเมทานอลของเราเนี่ยเป็นหนึ่งโมล เราจะใช้ในการหา delta H เท่ากับซิกมา เอช อาร์ ก็คือผลรวมพลังงานพันธะทั้งหมดในสารตั้งต้น ลบด้วยผลรวมพลังงานพันธะในสารอนุพันธ์เราหาแยกแต่ละตัวโดยการจำแนกนะครับได้ออกมา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ของผิดพันธ์ เราก็ได้ สามพันสองร้อย เพราะฉะนั้นเอามาลบกันเลยเราก็ได้ลบห้าร้อยยี่สิบหกกิโลจูล ตรงนี้มันเป็นต่อโมลแล้วเพราะเมทานอลเราใช้สัมประสิทธิ์เป็นแค่หนึ่งเท่านั้นอันนี้เป็นการบังคับในตัวเราจะได้ไม่ต้องมาหารสองทีหลังนะครับนี่ก็เป็นอะไรครับ ไอ้วิธีการหานะครับแทนค่าตรงนี้อาจจะมีความผิดพลาดได้ในเรื่องการคิดเลขเพราะนั้นก็ขอให้นักเรียนระวังแต่สำหรับนักเรียนครูมีความเชื่อว่านักเรียนไม่ผิดพลาดในเรื่องตัวเลขแน่แต่สำหรับครูนี่ไม่แน่ นะครับมัน นานเอาละครับเรามาดู นะฮะเพราะนั้นคำตอบของเราก็เลยต้องเป็นข้อที่สาม นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากเป็นการย้อมใจให้นักเรียนทำได้แน่นอนทุกคนนะครับ เอาละครับเราจะมาดูต่อไปนะครับในข้อต่อไปของเราข้อเจ็ดครับ นักเรียนคนหนึ่งผสมสารละลายของสารประกอบไอออนิกและได้ผลการทดลองดังตาราง ผสมสารละลายของสารประกอบไอออนิก อันดับแรก ใช้แบเรียมคลอเรตกับแมกนีเซียมไอโอเดตมีตะกอนสีขาวเกิดขึ้นในการทำปฏิกิริยาระหว่างอะไรครับ โลแอสารประกอบของหมู่ สอง เอ ด้วยกันแล้วเกิดตะกอนมันจะต้องเป็นปฏิกิริยาสลับที่นั่นก็หมายความว่า สารที่เกิดนะฮะ อันดับแรกคือแบเรียมไอโอเดตจะไม่ละลายน้ำเพราะอันนี้เป็นปฏิกิริยาสลับที่ธรรมดาก็คือยา ไอออนบวกก็สลับกับไอออนบวกไอออนลบก็สลับกับไอออนลบนะครับ เอาละครับตัวที่สองครับ ตะกั่วไอโอเดตก็ไม่ละลายน้ำ <coughs> มี เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นตะกอนสีเหลืองนั่นก็คือ อะไรครับตะกั่วโครเมตนั่นเอง ส่วน แมกนีเซียมโครเมตกับแคลเซียมคลอเรตไม่อะไรครับ มัน ไม่เกิดปฏิกิริยาเพราะมันไม่รวมตัวกันกลายเป็นตะกอนนั่นเองนะครับถ้ารวมตัวแล้วเกิดตะกอนมันถึงจะเกิดปฏิกิริยาเพราะถ้ามันละลายน้ำละลายน้ำได้ด้วยกันก็แสดงว่าไม่เกิดแม้ว่ามันจะเกิดไปสลับก็ตามแต่มันแตกตัวหมด คือเกิดเหมือนกับไม่เกิดก็เลยบอกว่าไม่เกิดซะเลย เอาละครับเพราะนั้นเรามาดูตรงคำตอบแต่อันนี้คือสิ่งที่เราได้ข้อหนึ่งทั้งแบเรียมไอโอเดตกับแมกนีเซียมไอโอเดตไม่ละลายน้ำผิดเพราะแมกนีเซียมไอโอเดตนั้นละลายนั่นเอง เอาละครับเราเอ ตะกั่วโครเมตกับ แมกนีเซียมคลอเรตนะแมกนีเซียมคลอเรตนั้นละลายส่วนโครเมตนั้นไม่ละตะกั่วโครเมตนั้นไม่ละลาย แบเรียมไอโอเดตตะกั่วไอโอเดตแล้วก็อะไรครับตะกั่วโครเมตไม่ละลายอ่ะก็ ถูกใช่ไหมครับนะ นะอันนี้ ดวงนี้ให้หมดทุกตัวเลยบอกว่าไม่ละลายเพราะเขาบอกเป็นสาลายสาลายไม่มีตะกอนในช่วงแรกด้วยเอาครับเฉพาะแบเรียมอ่าคลอเรตกับตัวนี้ไม่ละลายน้ำผิดทั้งคำตอบก็เลยต้องเป็นข้อที่สาม นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในข้อนี้นักเรียนต้องใช้กลยุทธ์ตอนม สี่ แล้วเรียนบทที่สองเรื่องสมการไอออนิกโดยเฉพาะเขาจะเน้นว่าปฏิกิริยาแล้วก็บทของตารางธาตุที่เน้นว่าปฏิกิริยาระหว่างหมู่ หนึ่ง เอ กับสารประกอบหมู่ หนึ่ง เอ กับสารประกอบหมู่ สอง เอ ตัวนั้นมาเป็นหลักนะฮะในการหาสูตรสารผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้ นั่นคือเป็นแบบปฏิกิริยาสลับที่หรือที่เรียกกันว่าปฏิกิริยาแทนที่คู่นั่นเอง เอาละครับมาดูในข้อต่อไป พิจารณาข้อมูลในตารางข้างล่างนี้เอาอีกแล้ว เขาบอกว่าไฮโดรเจนเฮไลด์คำว่าไฮโดรเจนเฮไลด์นี้หมายความว่าเป็นไฮโดรเจนรวมตัวกับธาตุหมู่ เจ็ด เอ เพราะหมู่ เจ็ด เอ นั้นมีชื่อเฮโลเจนเพราะฉะนั้นสารประกอบของเฮโลเจนก็เรียกว่าเฮไลด์ มีจุดเดือดเราก็จะเห็นว่าจุดเดือดของ เอช เอฟ หรือไฮโดรเจนฟลูออไรด์สูงสุด นะฮะ แล้วก็ไฮโดรเจนไอโอไดด์ก็สูงเหมือนกันแต่สู้ตัวนี้ไม่ได้ถ้ามองไปแล้วเขาให้เราสรุปอะไร นะฮะเขาบอกว่าไฮโดรเจนเฮไลด์นะฮะมีความแตกต่างจากจุดเดือด มีความแตกต่างของจุดเดือดได้ถูกต้องอธิบาย เพราะฉะนั้นในตรงนี้เราจะอธิบายอะไร ถ้าในแง่ อธิบายจุดเดือดจุดเดือดจุดเดือดจุดหลอมเหลวความร้อนแฝง ของสารประกอบทุกอันหรือสารหรือธาตุก็ตามที่เราจะมาอธิบายตรงนี้ได้ก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเพียงอย่างเดียว นะครับ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีจุดนะฮะประเด็นในการแต่ถ้าเราแยกอะตอมโอเคนั่นต้องอธิบายด้วยพันธะแต่อันนี้จุดเดือดจุดหลอมเหลวความร้อนแฝงต้องเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเพราะฉะนั้น เขาบอก เอช เอฟ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากที่สุด ไฮโดรเจนฟลูออไรด์มีแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลมากที่สุด เอช ซี แอล มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากที่สุด เอช ซี แอล มีแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลมากที่สุด เอช ไอ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากที่สุดถ้าดูในแง่จุดเดือดจุดหลอมเหลวไอ้เจ้าไฮโดรเจนฟลูออไรด์มีจุดเดือดสูงสุดนั่นก็แสดงว่า ไฮโดรเจนฟลูออไรด์มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากที่สุด ไอ้ภายในเนี่ยตัดได้ภายในนี่ตัดได้ไอ้เจ้า เอช ซี แอล เอช ซี แอล แค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดสู้ไฮโดรเจนอะไรครับฟลูออไรด์ไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบเป็นข้อหนึ่งนั้นจำไว้นะครับ อย่าลืมเรื่องการจะอธิบายจุดเดือดจุดหลอมเหลวความร้อนแฝงของสารต้องอธิบายด้วยแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลหรือระหว่างอนุภาคนะครับ ไม่ใช่ภายในโมเลกุลนะครับเอาละครับเรามาดูในข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาบอกว่าข้อใดเรียงลำดับเลขออกซิเดชันของคลอรีนในสารเพิ่มขึ้น เอาละครับก็ให้เธอบวกเลขลบเลขแล้วเธอจะบวกลบเลขลบเลขคล่องไหม <laughs> หรือเราจะมีเทคนิคในการดูยังไงทำให้ข้อนี้ได้เร็ว นะ นะ ข้อหนึ่ง ข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า อันนี้ใช้เครื่องหมาย น้อยไปมาก นั่นก็หมายความว่าอันนี้เป็นลักษณะสารประกอบที่มีสารประกอบคลอไรด์แอบมีคลอรีนเป็นองค์ประกอบเหมือนกัน เป็นธาตุสามอย่างนี้ถ้าครูดูแล้วองค์ประกอบก็เหมือนกันอัตราส่วนต่างกันอย่างนี้ครูบอกง่ายครูไม่ต้องไปหาแล้วครับ เพราะนั้นเลขออกซิเดชันต่ำสุดก็ดูสิมันน่าจะมี O น้อยสุดถูกไหม แล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรียงตามลำดับอย่างนี้ข้อสี่เนี่ยเรียงลำดับจากน้อยไปมากถูกต้อง แต่ขึ้นต้นโดยมากแล้วไปน้อยผิดและยิ่งใช้เครื่องหมายอย่างนี้ผิดเลยต้องใช้เครื่องหมายตรงข้ามก็จะถูกเพราะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็นข้อที่สี่แทบจะไม่ต้องเพราะนั้นบางครั้งเราดูสังเกตลักษณะขององค์ประกอบซะเราก็จะแทบได้คำตอบเลยเราจะได้มีเวลาไปคิดข้ออื่นทดเวลาจากข้อนี้ไปทำข้ออื่นนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลับมาดูด้วยเพราะถ้ากลับมาดูมีหวัง <laughs> เปลี่ยนใจ นะครับมันก็ระวังเอาแล้วกันนะครับ พอเครียดเครียดมากๆมันเกิดแวบอะไรก็ไม่รู้เพราะนั้นนักเรียนอย่าประมาท และสมาธิอย่าแตกนะครับเอาละครับเรามาดูข้อต่อไปข้อสุดท้ายใน ช่วงแรก เขาบอกความสัมพันธ์ตามตารางธาตุแสดงได้จากค่ากราฟระหว่างสมบัติทางกายภาพของธาตุต่อเลขอะตอมแผนภูมิข้างล่างนี้แสดงถึงปริมาตร ของอะตอมิกโมลาร์นะครับก็คือปริมาตร ต่อปริมาตรหนึ่งโมลนี่เองนะครับของธาตุกับเลขอะตอมที่พบแต่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขอะตอมหนึ่งเสมอไปนะครับปริมาตรที่อ้างถึง ธาตุที่มีสถานะ เป็น สถานะของแข็งซึ่งภาวะที่อุณหภูมิต่ำถ้าเป็นภาวะปกติจะเป็นแก๊สเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเปรียบเทียบกันที่ตอนที่มันเป็นของแข็งนะครับเพื่อจะได้หาปริมาตรได้อย่างใกล้เคียงที่สุดนั่นเอง เอาละครับ เราก็มีแนวความคิดที่เราจะพิจารณาตรงนี้ ในคาบเดียวกันขนาดอะตอมลดลงจากซ้ายไปขวาในเมื่อมันมีจำนวนระดับพลังงานเท่ากัน นะครับเรามาดูครับตารางนี้เธอจะเห็นได้ว่าเขามีเลขอะตอมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่ามันก็ลดมันเพิ่มแล้วมันก็โด่งอย่างนี้ขนาดใหญ่สุด เพราะฉะนั้นไอ้ X ตัวนี้น่าจะเป็นธาตุ หมู่ใด ก็แสดงว่าธาตุที่ต้องมีขนาดอะตอมเป็นไงสุดครับใหญ่สุด ธาตุที่มีขนาดอะตอมกลุ่มธาตุที่มีขนาดอะตอมใหญ่สุดก็คืออยู่ซ้ายสุดของตารางอะไรครับตารางธาตุนั่นเองซ้ายสุดของตารางธาตุก็คือต้องเป็นหมู่ หนึ่ง เอ หมู่ หนึ่ง เอ มีชื่อประจำเรียกว่าอะไร โลหะอัลคาไลน์ ไม่ใช่ alkaline earth alkaline earth ถัดมาแล้วก็ต่ำลงอ่ะเพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งก๊าซมีตระกูลหรือ noble gas หรือแก๊สเฉื่อยนั่นเองอันนี้ไม่ใช่ นะฮะโลหะอัลคาไลน์ก็ถูกต้อง นะ หมู่โบรอนหมู่ที่สามและ หมู่คาร์บอนหมู่ที่สี่ หมู่เฮโลเจนหมู่เจ็ดไม่ใช่คำตอบต้องเป็นข้อที่สองเพราะ ปริมาตรหรืออะตอมปริมาตรอะตอมิกโมลาร์จะ ใหญ่ที่สุดเพราะในค่าเดียวกันมันจะอยู่ซ้ายสุดนั่นเองของตารางธาตุ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาก็จะออกเปรียบเทียบขนาดนั่นเองเพียงแต่เปลี่ยนรูปการแบบการบอกข้อมูล นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง แม่นในเรื่องของการแนวโน้มอะไรต่างๆเพียงแต่เขาจะเปลี่ยนคำ คำพูดคำบอกเท่านั้นเองนะครับ อ้าว